ก็สวัสดีนะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะวันนี้ก็ อยู่กับผมครับช่องแจมแก๊สซิ่งนะครับวันนี้ก็ <laughs> ได้ออกมาไถนะครับไถหลังจากที่ไม่ได้เอ่อไถมานานนะครับตั้งแต่ดุนเละตั้งแต่ ทำนาเสร็จนะครับก็ไม่ค่อยได้ไถนะครับวันนี้ก็ได้ออกมาไถนะครับนี่ ไถข้างข้างบนเนี่ยข้างข้างบนนี่กับข้างล่างนะครับ ข้าง อันนั้นเขาเขาเพิ่งจะเกี่ยวไปนะครับเกี่ยวไป อันนี้เขาก็ อันนี้เขาถมดินไว้นะครับมันแข็ง เนี่ยแข็งจน ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างหลมนะครับติดนะครับรถติด คือมันเกือบติดเลยแต่ผมไม่ได้ไถนะครับเพราะว่ามันเกือบติดก็เลยไม่ได้ไถนะครับมัน คือมันหล่ม คือไถล่องหนึ่งไปแล้วเราลงไปเหยียบอีกร่องหนึ่งอะเราเวลาเราจะไถอีกรอบหนึ่งอะมันไถไม่ได้ ติดนะครับติด ลงร่องไถไกลก็ติดเลย ก็เลยไม่ไถนะครับก็เลยไถได้แต่ข้างบนนะครับนี่ ได้แค่นี้ก็ พอได้ ได้ยืดเส้นยืดสายนะครับรถคันนี้ ก็ยังไม่ค่อยได้ไถเท่าไหร่นะครับก็เพิ่งไถส่วนมันตัวเองมาก็นานแล้วแหละ นี่ ก็วันนี้นะครับจะมาพูดเนาะ เอ่ออันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะครับคืออันนี้ส่วนตัวเลยนะคือ เอ่อถ้า ระหว่างครับระหว่างมือหนึ่งเอ้ยไม่ใช่มือหนึ่งดิระหว่างมือสองครับมือสอง มือสองตัว แอล ห้าสิบ นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด แล้วก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับ เอ่อมือสองนะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับอันนี้คือผมใช้มาเนาะผมก็ คือผมใช้มาทั้งสองคันนะครับทั้งสองคัน คือใช้มาทั้งเอ่อ DT นะครับแล้วก็ SP นะครับคือใช้ใช้ทั้งสองคันนะครับ คือถ้าระหว่างให้ถ้าให้เลือกให้ผมเลือกนะระหว่าง เอ่อมือหนึ่งเอามือสองนะครับมือสองคือมือสอง ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ มือสองทั้งสองรุ่นนี้ เอ่อทั้งทั้ง SP และ เอ่อ DT นะครับ อ่าถ้าผมนะครับถ้าผมจะแนะนำให้ใครนะผมแนะนำคัน DT นะครับ คือแนะนำ DT แต่ถ้า แต่ถ้าเราไปไปเลือกเอานะครับคือเดี๋ยวนี้รถมือสองมันมันมันเริ่มมีแล้วครับ SP อ่ะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่มีตังค์ส่งงวดนะครับคือบางคนเขาก็ บางคนไม่มีตังค์ส่งงวด บางคนเอ่อไม่มีคนขับนะครับประมาณนี้เขาก็ขายนะครับเขาก็ขาย คือผมก็เริ่มเห็นบ้างแล้วแหละมันอยู่ประมาณ สี่ห้าแสนนี่แหละราคานี่แหละประมาณนี้เลยเท่ากันนะครับ พวกนี้ก็พวกนี้ก็อยู่ประมาณ เอ่อ สามสามแสนห้าถึงสี่แสนห้านะครับตัวนี้ มือหนึ่งนะครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับเอ้ยมือสองดิ เออมือสองนะครับแต่ว่า SP มันก็ จะแพงกว่านิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่เนาะมันมันใหม่กว่าคันนี้เนาะก็คือรถมันคนละปีนะครับคือเขาทำมาคนละปี ก็อย่างว่าแหละครับถ้าถ้าให้ ถ้าให้ศูนย์เขาแนะนำนะมือสองถ้าสมมติไปไปหาไปซื้อตามมือสองเนี่ย ถ้าบอกให้เซลล์เขาแนะนำเขาก็เขาก็เขาให้เอา SP แหละครับเพราะว่า SP มันใหม่กว่านะครับแล้วมันก็จะแพงกว่านิดนึงนะครับมันจะสูงกว่านิดนึงแต่ถ้า DT นะครับ DT เขาก็จะ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ก็ แล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่แต่ผมชอบ DT นะครับ DT DT เขาจะ ถึงจะคลัตช์เขาจะแข็งหน่อยแต่ก็ คือความแรง ความแรงก็พอๆกันนะครับ แต่ว่าความเร็วความเร็วเอ่อ SP เร็วกว่าครับเร็ว คือเร็วกว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมลองเหยียบดูแล้ว คือผมลองเหยียบดูระหว่าง DT DT แบบไม่ใส่สปริงนะครับ ที่ยังไม่ใส่สปริงกาวนานะแล้วก็แข่งกับ SP ดูผมผมลองกับพี่ชายผมดูแล้ว คือ SP นะครับ SP เร็วมาก คือเร็วนะครับ ถ้าสปริงเดิมนะ อันนี้พูดถึง SP นะครับสปริงเดิม แต่ถ้าใส่สปริงกาวนานะครับ <laughs> สู้คันนี้ไม่ได้ครับ คันนี้ใส่แล้วเนี่ย คือวิ่งแข่งกันดูแล้วครับ คือสู้คันแต่สู้คันนี้ไม่ได้นะครับ คือคันนี้จะเร็ว คือคันเนี้ยผมว่า เอ่อ คือ ดันดินอย่างเงี้ยเกียร์หนึ่งอ่ะเขาดันได้มันมันดันได้นะครับมันดันคือกำลังมันยังยังดีกว่าเอ่อ SP น่ะ SP กับ SP อ่ะ เหมือนกำลังมันจะหมดก่อนนะครับถ้าถ้าใส่เกียร์หนึ่งนะถ้าใส่สี่เต่ามันก็ มันถ้าใส่สี่เต่า เอ่อสี่เต่าเขาก็ มันก็จะช้าหน่อยนะครับ ช้าช้า คือสี่เต่านี่ผมก็ผมจะไม่ค่อยใส่นะครับ เพราะว่าถ้าใส่มันจะเสียงเฟื่องมันจะดังแรงมากเลย ผมเลยไม่ไม่ใส่นะครับผมเลยใส่แต่เกียร์หนึ่งดันนะครับทุกครั้งแล้วไม่เกียร์หนึ่งก็เกียร์สองครับเพราะว่าเกียร์สองเราก็ต้องดูดินนะครับ ดูสภาพดินด้วยว่า ถ้าถ้าเนี่ยอย่างเงี้ย เกียร์สองได้นะครับ ดินอย่างนี้เกียร์สองได้ ได้ครับได้แน่นอน แล้วก็เอาเข้าเรื่องต่อนะครับ ถ้า SP นะครับ SP เขาจะเป็นเอ่อ ตัวเร็วนะครับ เร็วเร็วคือรถมันมันเป็นรถรอบเลยรถรอบ คือเขาทำมาให้มันรอบจัดๆนะครับ แต่ว่าพวกคันนี้มันเป็นรถกำลังอ่านี่กำลังกำลังรถกำลังครับ คือดันหนึ่งดันดินเกียร์หนึ่งก็มันก็ไปได้นะครับ แต่ว่า SP นี่คือจะหมดเร็วกว่านะครับ คือผมลองมาแล้ว ก็คือผมใช้ทั้งสองคันนะครับ คือผมลองมา ผมก็ลองมาพอสมควรแล้วแหละคันนั้นก็ผมก็ แต่ส่วนมากดันดินผมจะเอาคันนี้ไปนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันมันชินมือแหละมั้งผมก็ไม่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 นะครับ แต่ว่ามันก็เหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน แต่ คันนี้ก็ ราคามือสองก็อยู่ประมาณสามแสนห้าถึงสี่แสนห้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ SP มือสองมันมันก็เริ่มมีมาแล้วนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำมาผมแนะนำให้เอาตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ ถ้า ถ้าได้เดิมๆมาคุณก็ไปเปลี่ยนแค่ยางหน้า ยางหน้ายางหลังก็ถ้ามือสองมันก็จะเหลือประมาณนี้เลยนี่นี่ แล้วก็ดูชั่วโมงการใช้งานนะครับส่วนมากรถเขาขายก็ เอ่อถ้าขายตามบ้านเองนะถ้าขายตามบ้านเองก็คือ ถ้าเกเอ่อเกยังอยู่มัน เราก็ต้องดูเกเอาแล้วถ้าเกมันยังไม่ตายนะครับ แต่พวกห้าสิบอะเกเกมันจะเสียยากนะครับ เกมันจะเสียยากไอ เข็มวัดเอ่อชั่วโมงอะ เกวัดชั่วโมงอะมันก็จะเสียยากนะครับ พวกห้าสิบ แต่ถ้าพวกสี่เจ็ดพวกอะไรนะมันจะเสียเร็วนะครับ <laughs> คือสามหกผมยังเสียแล้วเนาะ ก็คือมันจะเสียเร็วกว่ากันนะครับ เพราะว่ามันเป็นอันนั้นมันเป็นเอ่อ แบบไหนมันเป็นแบบ มันไม่ใช่เหมือนมันไม่ใช่ดิจิตอลนะมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเกียร์อะไรนะเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็คือ เนี่ยแนะนำเลยคันนี้นะครับเอา ให้เอา ดี ที นะครับ ดี ที ดี ที ก็จะผมว่าดีกว่านะ ดีกว่านะครับเท่าที่ลองมา แต่ถ้าถ้าคุณอยากได้เร็วๆคุณก็เอา เอส พี เอส พี เอส พี เป็นรถรถเร็วนะครับเร็ว คือเร็วเร็วแล้วก็ใหม่กว่านะครับแต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยแถวบ้านผมเขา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 เลือกเอาสี่เจ็ดนะครับมือสอง คือเขาเลือกเอามือเอามือสองนะครับเนี่ยเขาไปเอามาจากบ้านKUBOTAบ้านดุงนะครับมีแต่สี่เจ็ดนะครับแถวบ้านผมเนี่ยแถวหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับคือเขาเอา คือเขาเอาสี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ด ไม่รู้ว่า เขาหรือว่ามันเป็นหมู่บ้านเขาใช้แต่สี่เจ็ดแล้ววะเขาก็เลยเอาแต่สี่เจ็ด แต่ว่า ถ้าเป็นผมผมมาห้าสิบนะ ไปเลือกดูดีๆนะครับมาห้าสิบ ก็ ห้าสิบพวกนี้มันทนนะครับทนจริง คือเนี่ยห้าสิบเนี่ยตัวเนี้ยทน ทนจริงนะครับนี่ <laughs> อันนี้มันทนเนี่ยเอ่อซีลมันไม่ค่อยรั่วนะครับแต่ว่ายิ่งสี่เจ็ดนี่ยิ่งแต่ทนนะครับคืออันเนี้ยคือผมไปอัดบูทมาแล้วบูททองเหลืองเขาเอาบูทของสี่เจ็ดใส่ให้นะครับนี่ตัวนี้นี่ตรงนี้แหละบูททองเหลือง คือเขาเอาเขาเอาบูทของสี่เจ็ดใส่ให้สี่เจ็ดจะทนมากเลยนะครับ คือสี่เจ็ดนี่บางคันไม่มีรั่วเลยนะครับไม่มีรั่วเลยสี่เจ็ดอ่ะ เอ่อแล้วก็แต่ว่าสี่เจ็ดแขนเอ่อก้ามปูเนี่ยมันมันจะเล็กกว่านะครับมันมันไม่ใหญ่อย่างนี้เนาะมันไม่ใหญ่เหมือนห้าสิบ แต่ว่าเอ่อพวก เอส พี อ่ะ เอส พี จะรั่วเร็วมากนะครับนี่ บางคันได้มาไม่ถึง หนึ่งพัน ชั่วโมงก็เอาแล้วรั่วแล้วนี่เห็นไหม รั่วนะครับ มันก็อย่างว่าเลยรถ เนาะ ก็มือสองนะครับมือสองก็อยู่ราคา ถ้าพวกอย่างนี้นะครับนี่ถ้าพวกเลนนี้เลนอย่างนี้เลย ก็คือมือสองอ่ะถ้า คือราคาจะไม่เกินสี่แสนห้านะครับนี่พวกนี้นะ คือราคาจะไม่เกินสี่แสนห้าแน่นอนครับ ต่อรองกันดูนะครับไม่เกินสี่แสนห้า แล้วได้อุปกรณ์สามชิ้นเลยครับผ่านหน้าผ่านหลังแล้วก็โรตารี่นะครับคือได้หมดนะครับ ไม่เชื่อลองไปถามแถว KUBOTAมือสองดูก็ได้ครับที่เขาขายKUBOTAมือสองก็อยู่ประมาณนี้แหละ rate ราคานี่แหละสามแสนห้าถึงสี่แสนห้าแต่ว่าถ้า เอส พี นะครับ เอส พี ก็อยู่ประมาณ ห้าแสนห้าแสนหน่อยๆหรอวะประมาณนี้แหละ รถมือสองเนาะ บางคนเขาก็มีเหตุจำเป็นที่จะต้องขายนะครับมันก็ อย่างว่าเลย บางคนเขาไม่มีเวลาขับเขาก็ขายนะครับดีกว่าจอดทิ้งเนาะ ไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับก็คือ แล้วแต่ความคิดคนเลย คือบางคนเขาก็หารถมือสองอยู่นะครับเขาก็ดูนะครับดู เขาก็อยากได้คำแนะนำนะครับก็คือผมก็บอกได้แค่นี้นะครับเพราะว่าผมก็ลองมาแล้ว ก็คือ มันมันอยู่ที่ความรู้สึกเรานั่นแหละ ไปนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ bye bye นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคลิปหน้าเนาะ bye นะครับ bye bye ไปแล้วครับ ไฟยังไม่ได้ถอดเลย